สวัสดีครับ ผมพสิษฐ์ กัญจนกิจนะครับครูกุ้งเองวันนี้เราคงจะต้องมานั่งพูดคุยกัน หลากหลายเรื่องที่น้องๆเด็กและเยาวชนในจังหวัดนครราชสีมาและในโดยเฉพาะในพื้นที่ของ อำเภอเมืองนะครับซึ่งมีหลากหลาย ชุมชนแล้วก็มีน้องๆอีกหลายคนที่ตอนนี้อยู่ใน ภาวะที่ไม่ได้เรียนหนังสือนะครับหลายๆเรื่องที่เรา คงประสบพบเจอกันมาตั้งแต่ต้นปีมาตอนนี้เข้าสู่ระยะที่สามที่เป็นของโควิด สิบเก้า เราจะเห็นว่าวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะจบสิ้นเมื่อไหร่ก็รู้สึกว่าเราน่าจะมาทำคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์เพื่อจะได้บอกว่า ตอนนี้ ปัญหาที่เราพบ และเราจะต้องอยู่กับมันเป็นอย่างไรกับเรื่องโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับแล้วก็การเรียนด้วยนะครับ ตอนนี้เด็กหลายๆคนที่ประสบปัญหาเรื่องการเรียนออนไลน์เองแล้วก็น้องๆโดยเฉพาะน้องๆในกลุ่มของ กระทรวงยุติธรรม นี่คือปัญหาหลักที่สังคมเมืองใหญ่ๆเจอนะครับรายการนี้ก็จะผลิตขึ้นมาเพื่อจะให้น้องๆกลุ่มนี้ที่ได้ ได้ไม่ได้เรียนหนังสือนะครับได้เข้ามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วยแล้วอาจจะเราจะเติมแต่ง นะครับหลักสูตรทางอาชีพต่างๆที่อาชีพที่อาจจะลบเลือนหายไปแล้วบ้างนะครับที่เราอยากจะให้น้องๆกลุ่มนี้ได้เข้ามาอาชีพที่จับต้องง่ายๆแล้วก็สามารถที่จะเรียนได้ง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้จริง อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเราก็อยากผลักดันให้น้องๆเข้าไปในระบบการศึกษาวุฒิการศึกษาสำคัญครับ อาชีพแล้วมีรายได้ให้กับ น้องๆที่อยู่ในระบบการศึกษานะครับดังนั้นเราก็สนับสนุนให้น้องๆที่อยู่ในระบบการศึกษาได้เรียนให้สูงที่สุดแต่เราก็ยังไม่ขาดที่เราจะให้ทักษะชีวิตทักษะความรู้ เดี๋ยวคงจะได้มีพี่ๆหลายๆหลายๆคนนะครับที่มานั่งคุยกันตรงนี้นะครับ มาแลกเปลี่ยนกันว่ามันมีอะไรมีกิมมิคอะไรบ้างมีแนวคิดอะไรหรือมีอาชีพใหม่ๆอะไรเรามาแชร์กัน อย่างที่บอกนะครับ ความยากจนก็เป็นส่วนหนึ่งความยากจนนี้แน่นอนครับเป็นสาเหตุหลักที่ พี่กุ้งว่า เด็กเยาวชนทั้งในระบบนอกระบบเนี่ยประสบพบเจอแน่นอนเพราะว่ายิ่งสังคมในโควิด สิบเก้า ที่เราเจออยู่นะฮะวิกฤตการณ์ครั้งนี้มันหนักหนาสาหัสมากทำให้หลายๆครอบครัวมีรายได้ลดลงตัวเด็กเยาวชนเองที่ ตอนนี้ที่เขาอยู่ในระบบเนี่ยเราเราได้สำรวจนะครับว่าเด็ก ประมาณเกือบ เขาเรียกว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของในพื้นที่ในเขตเมืองนะครับ พร้อมที่จะหลุดออกนอกระบบนะครับเพราะอะไรเพราะหนึ่งคุณพ่อแม่ขาดรายได้ รายได้ลดลง คุณพ่อแม่ที่ทำกิจการอย่างเช่นร้านค้าค้าขายอย่างเงี้ยขายไม่ได้เลย ทำให้ส่งผลกระทบแน่นอนครับเกี่ยวกับเด็กน้องๆอยู่ในระบบทำยังไงรายการหรือ young kids prototype สามารถที่จะสกัดกั้นได้ให้กับน้องที่ไม่ได้ออกนอกระบบเนี่ยที่น้องยังอยู่ในระบบเนี่ยครับไม่ออกนอกระบบไปนะครับ เรามาดูปัญหานะครับปัญหาหลักๆเลย ปัญหาหลักๆจริงๆเราแบ่งทั้งหมดออกมานะครับก็คือแน่นอนอันดับแรกเลยก็คือความยากจนนะครับความยากจนนี่เป็นหาปัญหาอันดับที่หนึ่งเลยถ้าความยากจนมาถึงที่ไหนที่นั่นจะมีความลดถอยต่อชีวิตได้ต่อต่อการมีเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเหลื่อมล้ำทางสังคมเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเนี่ยฮะมันจะเกิดขึ้นแน่เพราะปัญหาแรกก็คือความยากจน ปัญหาที่สองก็คือปัญหาของครอบครัว ปัญหาครอบครัวเป็นปัญหาหลักเพราะว่าสถาบันครอบครัวเป็นสถาบัน เขาเรียกว่าสถาบันแรกเลยนะครับก่อนที่จะเข้ามาถึงระบบการศึกษามาเจอคุณครูในห้องมาเจอคุณครูที่ปรึกษาเจอคุณครูประจำชั้นนะครับเราก็จะมาเจอ เขาเรียกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากครอบครัวบางครอบครัวไม่ได้อยู่ด้วยกันพ่อแม่หย่าร้างกันหรือว่าตัวเด็กเองไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลยก็มีเป็นถึงข้อสุดท้ายที่บอกก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าเกิดว่าเกิดกระบวนการที่ออกจากนอกระบบไปแล้วก็เกิดความเหลื่อมล้ำ ต่อตัวเองต่อการศึกษาต่อสังคมเศรษฐกิจเนี่ยสถิติ จากการจ้างงานเนี่ยไม่ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเด็กที่จบใหม่ก็จะไปออกันเด็กที่ไม่ได้รับการศึกษาก็จะยังคงไม่ได้รับการศึกษานะครับดังนั้น ประเทศเราเนี่ย เหมือน เหมือนเหมือนไข่นะครับที่จะมีไข่แดงอยู่ข้างในไข่แดงที่ จะมีเด็กเก่งอะฮะผมเรียกว่าไข่แดงแล้วกันนะมีเด็กเก่งอยู่แค่จำนวนหนึ่งนอกนั้นน่ะไข่ขาวเป็นที่เป็นจำนวนมากที่อยู่ข้างนอกเนี่ย มันอยู่ในเปลือกไข่ที่ไม่ไม่แข็งแรง ในเปลือกไข่ที่ไม่แข็งแรงก็คือเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าไข่ใบหนึ่งเนี่ยเปลือกมันเบาบางเหลือเกินนะฮะ แล้วไข่แดงที่อยู่ข้างในมันก็มีอยู่แค่จำนวนไม่ได้เยอะ อ่ะมีโปรตีนสูงแต่เด็กกลุ่มนี้ผมเปรียบเทียบเป็นเด็ก ที่เป็นไข่แดงนะครับก็คือมีความสามารถมีความรู้เก่งนะครับ สามารถต่อยอดให้กับประเทศชาติได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นซุปเปอร์ฮีโร่อะสำหรับสำหรับ หน่วยงานองค์กรหรือว่าโรงเรียนนะครับแต่ยังมีเด็กอีกต้องเยอะเลยที่เป็นไข่ขาวเห็นไหมฮะแล้วต้องไปกระทบกับเปลือกไข่ซึ่ง ห่อหุ้มห่อหุ้ม ไข่ขาวนี้ไว้อะไม่รู้จะแตกเมื่อไหร่นะครับเนี่ยครับคือลักษณะของกลุ่มเด็กเยาวชนที่ สุ่มเสี่ยงที่จะออกจาก ระบบรวมถึงการแก้ไขปัญหาของของเราด้วยว่าเราจะทำยังไงผลิตเป็นชิ้นงานได้จริงอย่างชื่ออย่างรายการเลยครับ young kids prototype ต้องการให้เด็กได้พัฒนาหรือต้องการให้น้องๆเนี่ยสามารถเลือกอาชีพของตัวเองได้มีอาชีพเสริมตัวเองได้กันเนี่ยอย่างรายการ young kids prototype ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เดี๋ยวพี่ๆเขามีองค์ความรู้หรือมีทักษะ มาพูดคุยกันก็น้องเก็บกิมมิคเก็บเรื่องราวของพี่ๆที่เขามีประสบการณ์หายไปแล้ว เดี๋ยวเราเอากลับมาพูดคุยกัน พัฒนาแล้วก็ดูดิว่าเออปัดฝุ่นใหม่ ทำได้ผมคิดว่าพี่กุ้งว่าน้องๆมีความสามารถทุกคน